หาเจ้าของเต็มอยู่
ไปแม่นี้แม่ พากันมา โอ้ย
สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิม
สวัสดีพี่น้อง โอ้ย พ้อกันคือเก่าล่ะครับ คนผู้เก่า หน้าแหล่ๆ คือเก่า
มื้อนี้แวะมาเบิ่งว่าเป็นจังได๋ มาถามข่าวถามคราวว่าเรื่องลำไปฮอดไสแล้ว
บ่ได้ไปไสแล้ว อยู่หม่องเก่าอยู่นี่ แต่ว่าจบแล้วล่ะ
แล้วแล้ว
แล้ว
เข้าเล่มเป็นที่เรียบ โอน ลงเล่มเป็นที่เรียบร้อย เหลือแต่สิไปถ่ายเอกสาร
เข้าเล่มครับ
ถ่ายเอกสารเสร็จสิ้นเรียบร้อยปั๊บ คิวงานทางพุ้นก็คือมายาวแฮงแท้ ได้มาบอกอาจารย์เรา
มาชวนกันไปนำอยู่นี่
ก็เลยสิมา คันมื้อใดว่าง คันว่างก็ไป อาจารย์เฮาลงไปเบิ่งเด็กเล็กเด็กน้อยเขาจักมื้อสองมื้อสิ
เอาแล้วหมู่ซ้อมอยู่บ้านแพงเขายังไงบัดนี้
เอาหมู่ซ้อมเขาก็แจกก่อนอยู่ เพราะเขาจะอยู่นี่เด้ ซุมนี้บ่ได้ยากเด้ คันว่าซั่นน่ะ
หมู่นั้นออนทัวร์อยู่พุ้นเลย
หมู่นั้นออนทัวร์ เขาก็สิไปส่งเขา ก็สิไปลำไก่ให้เขา
แม่นบ่ล่ะ สิบ่ไปนอนเฝ้าติ
บ่หลี
บ่แม่นเจ้า แล้วแต่ บ่แม่นเจ้าเด้ เขาหั่นแหม
เขา เออ แล้วแต่เขา
ไปแจกแล้วว่ากันยัดใส่กระเป๋านอนเฝ้า
แม่น ก็สิไปประชุมกับบอสอยู่พุ้น
เอา ก็แล้วแต่ดอกว่า
แต่ว่ารอเบิ่งว่ามื้ออื่นเราสิได้กลับขึ้นมาหรือบ่ คันบ่มาผมสิลงไปเอง
ไปคุยกันไปว่านัดซ้อมกันมื้อใด
อันนั้นมันมีอีกล็อกหนึ่งอยู่ แต่เดี๋ยวนี้คือสิแจกก่อน
แจกก่อนให้เขา
แจกก่อนให้เขาไปซะก่อน
แจก ว่าเจ้าก็ต้องกำกับ คือเฮาเว้ากันนะว่า ให้คุณอ่านทุกตัวอักษรเลยอยู่ในเนี่ย
เพราะผมสิลงไป
พอคุณได้ไปเล่มหนึ่งแล้วอ่านไปเบิด
เพราะว่าลงไปรอบนี้สิไปคุยหมดว่านักแสดงไผไปไผอยู่ ผู้ใดอยู่ ผู้ใดไป ผู้ใดมา สิได้ฮู้มื้อลง มื้อคุยกับเรานี่ล่ะ รอบนี้
ผู้ใดอยู่ผู้อยู่
แม่น
คือจั่งซี้พี่น้อง ก็ผมสิบอก เอานี่ฝากไว้กับน้องๆหมู่อยู่กรุงเทพฯเนี่ย คือให้อ่านทุกตัวอักษรตัวหนังสือนี่ เพราะว่า
ผู้เดียวลำจบเรียงล่ะไป
เออ ผู้เดียวลำจบเรียง ลำจบเรียง เพราะหยัง ก็คำคล้องจองอยู่ในนี่ คำเว้า เว้าสอดเว้าแทรกกันอยู่ในนี่เบิดแล้ว
สิมีตรง
แล้วอีกอย่างหนึ่ง เกิดผู้ใดติดธุระจำเป็นบ่ได้มาซ้อมนำหมู่ คุณสามารถไปซ้อมแทนได้เลย
แทนกันได้ บ่ทอดแล้วเล่นเป็นพระเอกแทนได้พุ้นแหล้ว
แทนได้เลยนะครับ แต่ทุกคนเบิ่งอยู่ในนี่ เพราะว่าคันอ่านจบได้กับปาก
ฮู้เรื่องราวเลย เวลาซ้อมกันก็บ่ได้ยาก
บ่ได้ยากเลย นั่นล่ะเลยกำชับจั่งซี้
นี่เพิ่นก็คือเสร็จสิ้นเรียบร้อย บัดนี้เหลือบทพากย์ เพิ่นบ่ทันได้เสียบเล่มติ
บทพากย์ก็คัดได้แค่ห้าฉาก
มีบทโศกบ่ ให้โศกให้ฟังแหน่
พิณเสียงแคนหาวเสียงกลองยาวตุ้มแล้วเตือนพี่น้องเอ้ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงสิลำเพลินเอิ้นซุมเจ้าพี่น้องมาฟังเรื่องต่อนิทาน ในคืนนี้นำเรื่องใหม่มาเสนอให้แฟนฟังติดตามเรื่องนิทานแต่ต้น ต้นสี่กุมารหรือจำปาสี่ต้น หลายคนอยากฟังเรื่อง เรียงลำดับเหตุขอแฟนฟังจอต่อนิทาน ฉากแรก
เอาสาแล้วเนี่ย มันจึง
เจ้าบ่เขียนเนาะ ข้อยก็อ่านไปตามหนังสือก่อนตัว
ต่อนิทานสา
สาแล้ว เออ อันนั้นมันเป็นคำตรงโต
สาแล้วคือเป็นตาเฒ่า
คันตรงโตนน่ะแสดงว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่โผล่ออกมา
เขาสิว่าจั่งซี้ โอ้ เจ้าบอกคือหมอลำนะบ้านอันนี้
บ้านนี้เป็นหมอลำเบิดบ้าน เป็นความจริงแล้วลูกเอ้ย มีราชาทรงพระนามจักขินท้าวครองนครหลายหลายปีได้ ไทเมืองกะส้ม ซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง เอาซ้ำนี่ซะก่อน
เอ้า คือบ่ให้มันจบ
บ่เอา
แล้วผู้สิลำเด้บัดนี้ ไปสิเป็นพระเอก
เออ เป็นพระเอก
ว่าแต่ว่าเจ้าจะปล่อยโตตัว ข้อยก็สิลำตัว
ท้องเรื่องจำปาสีทนฉากแรกพบกับเจ้าพญาจักขินพร้อมมเหสี ราชธิดาปทุมมาสนมเสนาในพระนครจักขิน ม่วนๆ พี่น้อง
แคน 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 แคน
แคน แคน แคน แคน
แคนลายลำเพลิน
ตาย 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 กูตาย ตาย กูตาย
แคน แคนลายลำเพลิน แคน แคน
เออ
แคนเสียงจังได๋ เสียงแคนลายลำเพลิน
แคน แคนเสียง
สิริ โอ้ย เนาะ
สิริเจ้าอย่าส่อหล่อสิริ
มื้อเช้าอะ แค่อร่อยไม่พอ
เออ เอาทั้งโฆษณาบัดนี้ นี่ เดี๋ยวเด้อ แคน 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 มาฟัง มาฟัง พอเป็นสังเขปพี่น้อง โฆษณายาวมันตายมันเถอะ
ห่วย มาเล่นไล่โปงลางใส่ข่อย ข่อยสิลำใส่จังได๋
อ้าว นี่คือสาวน้อย
โอ้ย มันเจ็บสุดๆ
โอ้ย เจ็บสุดๆ จังได๋ มันสมมาโฆษณาคักแน่ ขออนุญาตข้ามเด้อไอ้เด้อ พี่น้องเอ้ย ฟังเสียงพิณเสียงแคนหาวเสียงกลองยาวตุ้มแล้วเติน สาวน้อยเพชรบ้านแพงสิลำเพลิน เอิ้นซุมเจ้าพี่น้องมาฟังเรื่องต่อนิทาน ฉากแรก ขอนำพาพี่น้องเข้าสู่เมืองจักขินท้าวนคร ครองนครมาหลายปี ไทเมืองกะสมซื่น แต่ในวันคืนซุมื้อมีภัยฮ้ายเข้าฝ่าเมืองซะแล้ว ม่วนๆ ในฉากแรกพบพ้อกับพญาจักขินพร้อมมเหสีราชธิดาปทุมมาสนมเสนาในนครจักขินผู้ข้า
ละแฟนเอ๋ยแฟน ละแสนดีใจน้อมากล้น แฟนล้นอังในสนาม สาวงามงามสวยสวยอยู่สุทางคอยเคียร์อ้าย ละแฟนทั้งหลายก็มาห่มหลายทางเอ้ย มาถามข่าว หอบของฝากมามากล้น เอามาต้อน แม่นบ่ลืมทุกแลงเคีย โอ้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 ย โอ้ยหนอละนา
ลำเพลินเฮาสิเจ็บสิปวดหลายพี่น้อง
ว่าเป็นเหยียบหนาม
เล็บครบแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยนา โอ้ยหนอ
จุลมณีนามข้า มเหสีอัคคีเป็นเมียอ้ายนอนเทียมผาง นางเอ้ย อยู่นำกันสืบสร้างหลายปี
เมืองจักขินแม่ เจ้าลำคนละฉากติเด้อ
เอาสิ โอ้ย โอ้ย ข่อยลำจุลมณีต่อหลงฉาก
10 นิ้ววันทา 10 นิ้ววันทาน้องศรัทธาแฟน มาล้นอัง ทั้งผู้ยืนผู้นั่งผู้ขายของทั้งผู้ซื้อของกินล้นดอกอังออม นี่คือข่อยพากย์มันแล้วลำผิดฉาก สงสัยน้องตื่นใหม่พี่น้อง
ตื่นใหม่ ตื่นใหม่ เป็นบ้านนอน
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
บ่ลำถอดตัว
ตั้งท่าจ่อเสนอต่อให้แฟนชม โอ้ย
เหยียบน้ำ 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 จะได้เหยียบ
สมกับศรัทธาเฮาผู้เพิ่นหามาลำลอง มื้อนี้นำเสนอท่าน เป็นนิทานเนาะเรื่องใหม่ สี่กุมารเด้อบอกไว้ซุมเจ้าแม่นคอยฟังเด้อ แฟนว่าสิเด้อเนาะ มันต้องถามอาจารย์นี่พี่น้อง เพราะว่าผมใบขึ้นมา ผมว่าไปนำตัวหนังสือ แต่หม่องหยอดหม่องโตดหม่องโตด
แต่ผู้เขียนก็ลำบ่ทันได้จักก่อนเด้พี่น้อง เขียนไปซื่อเด้
จักขินคือนามข้าเป็นราชาตุ้มไพร่ มเหสีผู้นางไก่คอยตุ้มไว้ไพร่นคร ไพร่นครเนาะ เดี๋ยวนี้เกิดเดือดร้อนมีฮุ้งใหญ่มาคอยจับกิน มากินคนในเมืองอยู่สุวรรณสิหมดเกลี้ยง พี่น้องเอ๋ย บ่เฮ็ดหยังคงหมดแท้ๆ บ่เหลือแนวสิสืบต่อ พี่สิให้หน่อน้อยปทุมราเข้าเสี่ยงกอง น้องสิว่าจังไดล่ะ
เออ
เสนาเอ้ย
พี่สิว่าจังได๋ ก็แล้วแต่องค์พระองค์สิว่าจังได๋ล่ะพะยะค่ะ
หมายความว่า ย่าพ่อสิเอาลูกสาวเข้าไปไว้ในกองพระสันติพะยะค่ะ สันตัว
ก็แม่นล่ะสนม คันบ่เฮ็ดจั่งซั้นก็คือสิบ่มีผู้สืบหน่อแทนแนว
อ๋อ เว้าอยู่นี่นั่น กุ้งใหญ่กินคนติพระองค์
กุ้งจังได๋จะมากินคนเดี๋ยวนี้ ฮุ้ง ฮุ้ง
อ๋อ จักแล้วว่า
ฮุ้ง มันกุ้งนกแหลวนกเหยี่ยวใหญ่อินทรี
โอ้ย ผู้ข้าแล้วว่ามันกุ้ง
โอ้ย ใหญ่สิมากินคนได้ กูก็แล้ว กูก็เงิดเท่าไหร่เนาะ
อ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่พระองค์เด้อ ผู้ข้าก็ตัวไผตัวมันแล้วบัดที่นี่ นี่พี่น้อง มันสิเข้มข้นส่ำที่ใด ไผสิได้รับบทเป็นพญาจักขินมัน
คันสองอาจารย์นี่ลำก็สิเข้มข้นอยู่
<laughs> เอา มันต้องเว้าประมาณนี้ตัว มันบ่ มันต้องมีขึ้น มีลง มีตุ้ม มีเตือน
โอ้ นั่นตัว เสนาดอก มุกตลก มุกตลกก็เขียนให้เรียบร้อยเด้พี่น้อง
อยู่ในนี่
อยู่ในนี่เบิดแล้ว
พี่น้อง
บ่ได้ไปออกสมองคิดยาก อยู่ในนี่เบิดแล้วนะครับ
อันนี้ก็คือฉากพญาจุลมณีฉากสองบัดทีนี้ เฮามาพากย์ฉากสองเลยพี่น้องดู เสือบๆ เบิ่งนิทานเรื่องนี้ มัน โอ้ย กุ้งใหญ่กินคนเลยพี่น้อง มาเบิ่งว่ากุ้งใหญ่มันสิเป็นจังได๋ พี่น้องเอ๋ย องค์ราชาตกลงได้มเหสีทั้งอำมาตย์ เอาลูกสาวเข้าเสี่ยงไว้ทั้งในท้องว่าหน่วยกอง คันบ่เฮ็ดจังซั่น ย้านสูญเผ่าพงพันธุ์ ย้อนฮุ้งใหญ่มาจับกินชาวนครสิหมดเกลี้ยง บัดนี้กล่าวถึงเมืองปัญจาเจ้าจุลมณี นี่ อาจารย์สมาหา
เนี่ย บ่มันจบ
ฮะ
ผู้สิออกเป็น
โอ้ สิออกต่อ
เป็นพระเอกก็ออก
เออ ผู้สิออกก็เลยสิบ่ได้ออกจักเที่ย
รับบทจุลมณีมเหสี
ยี่ยักยี่ยักยี่ยึกอยู่
ม่วนๆ
ละแฟนเอ้ยแฟน แสนดีใจน้อมากล้น แฟนล้นอังในสนาม สาวงามงามสวยสวยอยู่สุดทางคอยเชียร์อ้าย แฟนทั้งหลายก็มาหุ่มหลายทางเอ้ย มาถามข่าวหอบของมาฝาก หอบของมาฝาก
มากล้น
มากล้น เอามาต้อน แม่นบ่ลืมทุกแรงเชียร์ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ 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 โอ้ยละน้ำ มันสิเป็นการเล็บขบหลายกว่าเหยียบหนามเลยล่ะ เพราะว่ามันปวดทรมาน
เออ เออ เหยียบ
เออ จุลมณีคือนามข้า มเหสีอัคคีเป็นเมียอ้ายนอนเทียมพาง อยู่นำกันสืบสร้างหลายปีได้ผ่านมาพี่น้องเอ๋ย
อัคคีน้องเป็นเมียแพงของพี่ จุลมณีอ้ายฮ้อนในใจแท้ดอกเรื่องใดเจ้าองค์พี่เอ๋ย
จังซี่ดอกน้องอัคคีเอ๋ย
โอ้ คืออยู่เด้ล่ะ อัคคีก็
เดี๋ยวนี้ อ้วนอยู่ พี่มีเรื่องสิบอก เมื่อพี่กลับจากประพาสป่ากลับมา พี่ได้พาสาวงามมาคนหนึ่งเด้น้อง
เอ้า ว่าไป บ่ทันได้จบ
ชื่อว่าหมากตุ้มกาพะยะค่ะ
โอ้ อันนี้คือสอรอ
เสด็จแม่ เออ อันหมู่สอด
เออ
ชื่อว่าบักตุ้มกาบ่ล่ะ เสด็จแม่
มัน
มันบ่แม่นหมากตุ้มกา ปทุมมา ปทุมมา บักปอบมึง
บักปอบมึง
เออ เอาละ เอาละ
เออ
เดี๋ยวข้าพเจ้าสิจัดการเอง
ต่อไปพี่น้อง
อัคคีน้อง นี่จังไดล่ะ ปทุมมา
มีลำบ่
พี่ นี่
เอาลำจักหน่อย
พี่น่ะ และ
อัคคีลำบัดนี้
พี่สิบอก และพี่สิแต่งตั้งให้ปทุมมาเนี่ยเป็นมเหสีรองจากอัคคี ว่า
สิมี
น้องสิว่าจังใด
มาอยู่ใกล้เทียมข้าง เทียมข้างดอกผู้สอง โอ้ แม่นพี่ โอ้ เจ้าทับไปตัวนี้
อัคคีลำ ฉากใหม่เลยเด้อ
ฮะ
บ่ให้ลำเขาเลย มันสิซ่า มันสิบ่ได้ฟ้อน ฉากใหม่บัดนี้ อัคคี
จุลมณีบอกเมียแก้วทั้งสองนางให้จัดแต่ง เตรียมสิ่งของกราบไหว้ไปขอลูกจากพระอินทร์ คันไผมีบุตราสิให้นั่งครองเมืองบ้านซะแล้ว
ให้นั่งครองเมืองบ้าน พาต่อไป ตอนสอง
ย้อนกล่าวเบื้องเมืองใหญ่ทางสวรรค์ องค์อินทาผู้ทรงฤทธิ์ได้ส่องลงเมืองใต้ เห็นสองนางวอนเจ้าขอกุมารจากองค์พ่อ ก็เลยรอบ่ได้เอิ้นซุมเจ้าเทพธิดาเทพ เอิ้นซุมหมู่เทพ เบิดบุญแล้วอยู่สวรรค์ซะแล้ว
เอา สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน
พี่น้อง เอา คือสิกำลังม่วนไง
เอิ้นปทุมหมู่เทพ
เออ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน มันสิบ่ตื่นเต้น
ติ
แม่น
เอาไว้ก็ไว้พี่น้อง เอา
เราปวดท้องลำ เอา สวัสดีพี่น้อง
สำบายดีพี่น้อง
ติดตามสาว